เดี๋ยวจะให้น้องเขาถามเกี่ยวกับเรื่อง
ทางด้านน้องพริ้งกับคุณว่านี่ก็รับหน้าที่ brief สคริปต์อยู่ครับ
มายังไง
เป็นมาความเป็นมา
พันนี้
เดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวหนู brief ก่อนแล้วเดี๋ยวให้คุณลุงตอบกับน้องอีกทีค่ะคำถามคร่าวๆก็คือพันธุ์นี้มันเริ่มมาได้ยังไงแล้วคุณลุงเริ่มปลูกมันมาได้ยังไง
ครับ
ครับ
ค่ะมีที่มายังไงทำไมถึงสนใจอะไรยังไงคะแล้วก็ไปอย่างที่เมื่อกี้คุณลุงบอกพวกหนูว่าข้อดีของมันประโยชน์ของมันเป็นยังไงค่ะเคล็ดลับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรืออะไรของคุณลุงอะค่ะเอาที่คุณลุงทราบได้เลยค่ะ
ครับ
ที่เป็นคุณลุงอยู่แล้วนะคะแล้วก็
คำถามนอกจากนี้ก็จะมีความสุขของ
คร่าวๆแบบว่าหมายถึงว่าชีวิตการทำการเป็นชาวนาของคุณลุงเป็นยังไงค่ะ
มีความสุขอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถามหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โยงไปหมด
ครับ
ค่ะถ้าเกิดคุณแต่คุณลุงมีประเด็นอะไรที่อยากนำเสนอเป็นพิเศษเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิแดงไหมคะ
เอาบอกได้เลย
คือแรกๆเนี่ยนะไม่รู้จักว่าข้าวมะลิแดงมันเป็นอย่างไร
อันนี้คือที่มาที่คุณลุงจะบอกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ประเด็นที่ อยากเพิ่มมีไหมคะนอกเหนือจากที่หนู brief script ไปเพราะว่า
เห็น
มัน
เผื่อจะได้เพิ่ม
บอกคุณลุงทำกาแฟด้วยจากอะไรอย่างนี้
ครับทำพวกกาแฟด้วยอะไร
แล้วก็สามารถ
งั้นก็เดี๋ยวอาจจะ
ด้วยอย่างเงี้ย ครับ
โยงไปได้ว่าพอคุณลุงทำอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็คุณลุงก็เหมือนแบบคิดต่อยอดไปเป็นกาแฟด้วยแล้วก็อาจจะเล่าเรื่องที่เมื่อกี้คุณลุงบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
มีเผลอเอาไปให้เอ้ยไม่รู้เลยแล้วมีคุณหมอคนนึงเขาเอาไปวิจัยแล้วปรากฏว่าของเรามีประโยชน์มากๆอันเนี้ยค่ะ
ครับ
เอาละครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ลงมือถ่ายทำสกู๊ปกันได้เลยครับ
ตะกี้เรานั่งฝั่งไหน เปลี่ยนฝั่งอะให้
ก็ว่านต้องนั่นฝั่งนี้
ลุงฝั่งนี้ ลุงฝั่งนี้
ค่ะ
ว่านฝั่งนี้
ให้เขาเล่าที่เมื่อกี้เขาบอกเราไปใช่ป่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเนียน
ขึ้นได้ไหมครับลุง หย่อนขามาสบายๆเลยครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวพอยแรกที่จะเริ่มถามก่อนคือถามเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิแดงเดี๋ยวเสร็จอาจจะคัด และค่อยเพิ่มไปพอยต์ต่อไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าคุณลุงพูดอะไรแล้วมันลิงก์ต่อไปได้เงี้ยค่ะก็ว่ากันไป
ครับ
ค่ะ คุณลุงก็อาจจะต้อง project เสียงอีกนิดนึงค่ะ
แต่ก็
ครับครับ
เสียงดังหน่อย
แคบเข้าไปได้บ้างนะ
ดีแล้วค่ะแต่ดีแล้ว
นี่นะครับ ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรคุณลุงเก่งอยู่แล้ว
คุณลุงถูก
ผมเนี่ยฮะ
<chuckles>
ต้องคุณลุงเจ๋ง
อ่า
หลักๆมันก็
ครบนะ
หลักๆของลุงเขาก็คือพันธุ์ข้าวอันนี้แล้วก็
ใช่ประโยชน์ของพันธุ์ข้าวนี้
ปุ๋ยอินทรีย์ แค่นั้นถูกปะ
แล้วเราบอกให้คุณลุงอ่ะเพิ่มเรื่องที่เมื่อกี้เขาเล่าให้เราฟังอ่ะ
เรื่องของ
ที่บอกว่าเขาไปงานแล้วเขาก็เผลอเอาข้าวไปเขาก็แบบเอาข้าวไปแจกทุกคนแล้วปรากฏ
อ๋อเรื่องกาแฟใช่ป่ะ
แล้วมีหมอคนนึงอ่ะเอาไปแล้วเราก็จะได้เน้นว่าเฮ้ยเขามีการันตีนะว่าแบบข้าวเขามีประโยชน์จริงๆเออ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็แทรกเข้าไปตรงนี้ข้อดีข้อดีตรงเนี้ยได้
ใช่ค่ะ ก็เลยเหมือนเน้นไปที่ข้าวหอมมะลิแดงซะมากกว่าปุ๋ย เนาะ
แซฟเอาภาพออกมาหน่อยอ่ะ กว้างออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวเราคือกลับไปกว้างก่อนให้เห็นแบบเขานั่งสบายๆก่อนเอ้ยเข้าไปหน่อยเข้าไปอีกหน่อย
5 4 3 2
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับว่านในครึ่งหลังนี้ผมจะขอรับหน้าที่พิธีกรครับ ซึ่งจะพูดเรื่องเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิแดงครับ และตอนนี้ครับว่านก็อยู่กับคุณลุงครับ ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากๆเลย ตอนนี้นะครับเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับลุงเบี้ยวครับ
สวัสดีครับ
ตอนแรกก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ลุงเบี้ยวเล่าเรื่องเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิแดงว่ามันมีความเป็นมายังไงครับผม
ครับข้าวมะลิแดงนี่ครับคือว่ามันเป็นพันธุ์ข้าวที่พิเศษ
ครับ
กว่าพันธุ์อื่นๆครับ
พิเศษยังไงครับลุง
พิเศษหนึ่งเวลาเรากินเรารับประทานเนี่ยนะมันไม่เหมือนรสชาติไม่เหมือนกันกับข้าวหอมมะลิ105นี่ครับ
ครับ
ติดกล้องค่ะ
กล้องหลุดเข้าไปในเฟรมนะฮะโทษที เปิดตรงนี้ปุ๊บพอสวัสดีครับคุณลุงปึ๊บออกมากว้างเลยให้เห็นแบบ
กว้างให้เห็นมาถึงสุดที่เท้า
นั่นเลยโอเคแค่นั้นแหละ
เฟรมกว้าง
พร้อมนะครับ
ครับ
3 2
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในครึ่งหลังนี้นะครับว่าจะขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะและตอนนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องข้าวหอมมะลิแดงครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณลุงซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องข้าวหอมมะลิแดงมากๆเลยครับ
ข้าวมะลิแดงหนึ่งทนแล้ง
ทนทาน
ครับทนทานและสองพวกเพลี้ยกระโดดพวกอะไรเนี่ยไม่ค่อยรบกวนครับ
ไม่มี
ครับไม่มีแล้วการผลิตก็ได้มากกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆที่เป็นข้าวปีเราเนี่ยครับ
ครับ
เข้าตรงไหนต่อเข้าเกษตรอินทรีย์ใช่ไหม
บอกลุงบอกประโยชน์เลยครับบ้านก็
คุณลุงคะเดี๋ยวว่านขออันนี้อีกรอบนึงค่ะประโยชน์เนี้ยแล้วคุณลุงเข้าไปเลยว่าประโยชน์ที่มันต่างเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับว่ามันสามารถรักษาโรคมะเร็งโรคเหน็บชาแล้วก็ต้านมะเร็งได้
เมื่อกี้ยาวไป
ไม่กินยาว
ลุงบอกไปเลยว่าโอ้โหนี่มันมีวิตามินเยอะมากกว่าข้าวธรรมดาทั่วไปนะ12ชนิดแล้วก็ยังสามารถรักษาโรคเหน็บชาไปก่อนแล้วลุงก็
แล้วเนี่ยลุงตอนแรกลุงก็ไม่รู้นะแล้วลุงอ่ะทำกาแฟ ลุงเอาข้าวมาทำเป็นกาแฟแล้วลุงก็ไปแจกเขาแล้วปรากฏว่ามีหมอเขาเอาไปวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเลย
คือเหมือนแบบกระชับเรื่องราวให้มัน ต่อเนื่องไปเลยอะลุง
5 4 3 2
ครับ
แล้วผมอยากให้คุณลุงพาไปดู วิธีการทำเกษตรอินทรีย์ครับ
ครับ
ว่าคุณลุงใช้อะไรยังไงหมักปุ๋ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคุณลุงพอจะมีเวลาพาผมไปดูไหมครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับงั้นเราไปกันเลยไหม
ครับไปเลยครับ
ไปครับคุณลุงครับ
ครับ
และตอนนี้เหล่า AF ก็เดินทางไปที่นาของลุงเบี้ยว เพื่อถ่ายทำสกู๊ปกันต่อครับ
ลุงครับแล้วนาลุงอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ
อยู่ข้างหน้านะครับ เราต้องเดินไปอีกหน่อยครับ
เดินไปครับ
ไปครับลุง
ครับครับครับ
โอเคครับลุง
คุณลุงนำ
ครับครับ
ลุยเลยครับนำไปเลยครับ
เลยค่ะนำเลยค่ะ
พันธุ์ข้าวตัวนี้นะครับคือหนึ่งต้นแข็งใบหนาครับเหมือนแบบ
อ๋อ
คนอายุ14 15เนี่ยนะครับหนุ่มๆมาเห็นโหสวยของผมมันไม่สวย มันถึงไม่กิน
อ๋อแต่ว่ามันแข็งแรงบึกบึน
ครับ ครับ มันแข็งแรงครับ
มันไม่ได้ดูสวยบอบบาง
ครับครับครับ
ตอนนี้แสดงว่าเพี้ยจะไม่กินใช่ไหมคะ
อ๋ออย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงไม่กินแล้วครับ
ท่าทางจะกินเพลี้ยเอง
ครับครับครับไปดูตะกร้าก่อนไหม
ตะกร้าไหนคะ
เอาตะกร้าตรงนู้นแล้วเดี๋ยวก็เอาก้าหิ้วก้าคนละกำสองกำลองมาดำนี่ดู
ได้
ครับ
อย่าบอกนะครับว่านี่ของลุง
ครับใช่ครับ
สวยมาก
ครับนี่แหละปุ๋ยหมักชีวภาพของผมแล้วครับ
คุณลุงผมนึกว่าต้นหญ้า คุณลุงสวยมากเลยเมื่อกี้ผมนึกว่าสนามหญ้า
ครับ นี่เราใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพของเรา เราไม่ต้องไปง้อปุ๋ยเคมีเขาครับ นี่นะวิธีถอนกล้านะครับต้องถอน
และก่อนที่จะลงมือถ่ายทำสกู๊ปกันนั้นเหล่า
จับ
AF ก็ขอเรียนรู้วิธีการถอนต้นกล้าจากลุงเบี้ยวกันก่อนครับ
นี่ครับ กล้าจะไม่ได้ขาดราก
จับให้แบบถึงดินเลยฮะ
ครับ ถึงดินอย่างนี้ นี่จับอย่างนี้ จับอย่างนั้นนะให้ถึงดินแล้วก็ลากออกมาแล้วก็ลาก
ถึงดินแล้วก็ลากอย่างเงี้ย
อย่างนี้นั่นน่ะ
อันนี้ขาดไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับนี่จะต้องอย่างนี้ครับ
อ๋อคือขาดนิดนึงไม่เป็นไร
ครับ ถ้าเราจับมากไม่ได้เราจับ 3-4 ต้นเงี้ย ลากมาอย่างนี้ครับ ครับ
เฮ้ย
นั่นแหละครับนะครับ
ขาดครับลุง
ไม่เป็นไรครับ รากมันยังอยู่ นะครับ นะครับ
นั่นจะมัวยืนดูอยู่ทำไมล่ะครับมาถึงที่ขนาดนี้แล้วอ้าวลงไปลุยกันเลย
เฮ้ย
เอา
พอไหมพอไหมครับ
ประมาณนี้มา
พอมั้ง
เดี๋ยวไปดึงของลุงมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะดำไม่หมด
ปากหอมคอ วันนี้
นู่นแล้วคนดำผมอยู่ข้างบนนู่นนะ
เดี๋ยวความจริงเราไปดำกันอีกที่หนึ่งใช่ไหมลุง
ครับดำตรงนั้นนะครับ
ไปครับเดี๋ยวแสงหมดครับ
เดี๋ยวหาบก้าไปเลย
เอาตรงนี้เลยเหรอลุง
<laughs> นู่นผมขึ้นไปนู่นแล้ว
โอเคครับ
เอาไปดำตรงนู้นครับ
เราไปดำนากันเลยดีกว่า
ครับ
ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ
แหมท่าทางคุณว่านของเรานี่อารมณ์ดีซะจริงๆครับคุณผู้ชม
ลื่นนะเนี่ย
ต้องเดินตีนเปล่าแล้ว <laughs> ชาวนาต้องเดินตีนเปล่าแล้ว
ครับลุยลุยลุย
<laughs> ลุย
ลุย
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพการดำนานะคุณลุง
ครับครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณลุงสอนว่านดำนาไปเลยแล้วก็ตอนดำไปนี่ก็คุยไปก็ได้ครับเกี่ยวกับ
ครับครับ ครับครับ
ชีวิตการเป็นอยู่ของชาวนาของลุงอ่ะแบบประสบความสำเร็จยังไงสูตรต้องทำยังไง
ครับ ครับ ครับ
คือแบบบอกวิธีรายละเอียดแล้วต้อง
ค่ะ
ครับ
ใส่ใจคือยังไงก็คือบอกไปตอนนั้นได้เลยนะลุง
ครับ
ครับ
ขอนิดนึงค่ะขอเน้นประเด็นเกี่ยวกับคือเรื่องความใส่ใจความขยันนะคะคุณลุงที่หนูสัมผัสได้หนูรู้สึกว่า คุณลุงให้ความเขาเรียกว่าไงอะใส่ใจและขยันขันแข็งกับมันนะคะ
ครับ
คือตอนนี้หลายคนอาจจะลืมประเด็นนี้ไปบางคนคืออยากทำนาและได้นาแบบสำเร็จรูป
อืม
ครับ
อืม
โดยการใช้ปุ๋ยหรือการแบบหว่านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงสามารถแทรกตรงนี้ไปได้เลยคุยกันสนุกสนาน
ครับ ครับครับ ครับ